เป็นยังไงบ้างฮะได้ตื่นหรือเปล่าครับผมสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็ตอนนี้เตะกันอยู่สองคู่นะฮะก็สรุปผลก่อนเลยครับผมคู่แรกก็เขาเตะก่อนคู่แมนยูกับแมนซิตี้เนี่ยอยู่อ่าประมาณสิบห้านาทีนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ฮะนำอาร์เซนอลอยู่ สามศูนย์ ครับโอ้โหอาร์เซนอลยังไงเนี่ยไปโดนวูฟเขาจัดเต็มมาในครึ่งแรกสามเมตรครับวูฟเนี่ยได้ประตูจากลูเบนเนเวสครับแมตต์โดคาตี้แล้วก็เดโก้โจต้าครับผมยิงในช่วงแบบประมาณครึ่งหลังของครึ่งแรกอ่ะโอ้โหสามเม็ดรวดเลยแล้วก็สำหรับคู่แมนยูกับแมนซิตี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหนัดนี้ แมนยูนี่ไป สงสัยไม่รู้ไปกินอะไรมาครับ แม่งวิ่งพล่านทั่วสนามเลยครับทุกคนตอนนี้ต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยเล่นครองบอลค่อนข้างเยอะก็จริงนะแต่ว่าแมนยูไนเต็ดวันนี้มาแบบว่าโอ้โหวิ่งสู้ฟัดมากฮะแล้วก็วิ่งไล่บอลเข้าบอลแบบถึงลูกถึงคนน่ะแล้วก็ การจัดตัวผู้เล่นวันนี้ของโอเลกุนนาร์โซชาก็ ใช้กองหลังสามตัวครับแล้วก็ใช้ระบบวิงแบ็คครับอ่า ใช้วันนี้ใช้กองหลังมี ลินเดเลิฟมีคริส สมอลลิงแล้วก็ ดาเมียนครับยืนเป็นทางขวาครับแล้วก็ใช้วิงแบ็คเป็นอาจารย์ยางนะยืนขวาแล้วก็ซ้ายเป็นลูกชอก็ถือว่า ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเลยแหละวันนี้แล้วก็การเติมเกมรุกของยางของชอเนี่ยยังยังถือว่าโอเคเลยโดยเฉพาะอาจารย์ยางวันนี้เล่นถือว่าใช้ได้เลยนะ กองหน้ากองกลางวันนี้สามตัวอันเดสเปเรล่าเฟร็ดบ็อกบาวันนี้ขยันวิ่งหมดเลยแล้วก็หน้าเป้าครับเอ้ยหน้าคู่วันนี้ใช้เจสซี่ลินการ์ดกับมาคาแรชฟอร์ดก็ขยันวิ่งมากๆแล้วก็ วันนี้แมนยูเนี่ย นักเตะทุกคนอย่างที่บอกฮะช่วยกันวิ่งแล้วก็วันนี้หลายๆจังหวะจะเห็นว่าในครึ่งแรกเนี่ยดักบอล จากแมนซิตี้ในแนวกลางในแดนกลางเนี่ยได้หลายหลายหลายครั้งเลยนะแล้วก็ มีโอกาสที่จะส่องไกลในช่วงแบบ ต้นต้นครึ่งแรกเนี่ยเยอะเหมือนกันนะสำหรับแมนยูเพียงแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเข้ากรอบสักเท่าไหร่ฮะ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสใกล้เคียงครับผมวันนี้ทั้งเบร์นาร์โดซิลวายิงไกลแล้วก็ไอ้เจ้าราฮีมสเตอร์ลิงวิ่งเข้าสอดมายิงครับแต่ว่าก็ยังไปติด เด เค อาร์ ครับวันนี้ เด เค อาร์ ยังคงยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีนะวันนี้ก็เลยทำให้ครึ่งแรกเนี่ยฮะยังจบที่สกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับยังยิงเพิ่มกันไม่ได้นะฮะก็ต้องบอกว่าสถานการณ์อย่างนี้ มันดีกับแมนยูแต่ว่ามันจะไม่ดีกับทางแมนซิตี้ครับผมเพราะว่าแมนซิตี้ถ้าวันนี้เก็บได้แค่ หนึ่งคะแนนจะทำให้คะแนนเนี่ยตามหลังลิเวอร์พูลแล้วก็แข่งเท่ากันแล้วนะฮะเอาละฮะคราวนี้ <laughs> แมนซิตี้ต้องเต้นแล้วครับผมครึ่งหลังความกดดันน่าจะไปอยู่ที่แมนซิตี้เยอะมากกว่าแมนยูมากกว่าเลยนะฮะเออเพราะว่าถ้าไม่ชนะลิเวอร์พูลนี่ โอ้โหเขายิ้มเลยนะฮะเพราะว่าแต้มเขาจะนำแมนซิตี้แล้วนะครับผมหนึ่งแต้มแล้วก็เตะเท่ากันแบบว่าไม่ต้องมาสนใจครับว่าแมนซิตี้จะจะ ไล่แซงได้หรือเปล่าได้ไล่แซงได้หรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าแมนซิตี้ไม่ชนะแมนยูครับนัดที่เหลือถ้าลิเวอร์พูลชนะรวด ยังไงก็แชมป์นะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับผมอาร์เซนอลบุกไปโดนวูฟแฮมตันนำห่างครับ สามศูนย์ นะตอนนี้ตอนนี้ครึ่งหลังเตะไปแล้วนะครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดแล้วก็ถ้าวันนี้อาร์เซนอลแพ้ขึ้นมานะฮะ ก็จะทำให้ต้องอยู่ที่ห้าของตารางเหมือนเดิมแล้วก็ยังแซงเชลซีไม่ได้แซงสเปอร์ไม่ได้ครับแล้วก็ มันไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะเพราะว่าอีกสามนัดที่เหลือของอาร์เซนอลเนี่ย เอ่อจะต้องไปเล่นเกมเยือนเนี่ยสองเกม ด้วยนะฮะโอ้โห ต้องบอกว่า อาร์เซนอลนี่ไปไปมาๆนี่มาเป๋ในช่วงประมาณ สองสาม นัดหลังนี้นี่เองก็ทำให้สถานการณ์ในการลุ้น พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกณตอนนี้นะครับผมก็ยังสนุกมากๆเลยทีเดียวฮะอ่านคอมเมนต์นิดนึงครับก่อนที่จะเตรียมตัวกลับไปดูครึ่งหลังครับสวัสดีคุณเซฟอาลีครับบอกว่า แมนยูเล่นดีครับวันนี้แมนยูแมนยูเล่นดีจริงๆนะก็สู้กับแมนซิตี้ได้ดีเลยทีเดียวแหละคุณนัทเลสเตอร์บอกว่าอ่าวันนี้แมนยูก็เล่นดีอ่า แล้วก็อาร์เซนอลโดน สามศูนย์ แล้วครับใช่แล้วนะฮะตอนนี้วูฟนำอาร์เซนอลอยู่ สามศูนย์ ครับยังไม่มีวี่แววที่อาร์เซนอลจะยิงประตูตีไข่แตกได้เลย คุณนัทเลสเตอร์บอกว่าผีผีเข้า เด เค อาร์ แล้วฮะ <laughs> จริงครับวันนี้ เด เค อาร์ ยืนตำแหน่งดีฮะก็ปัด ลูกยิงของทางแมนซิตี้ได้หมดเลยฮะวันนี้แมนซิตี้พยายามจะกดใส่แมนยูแต่แมนยูดันวิ่งสู้ฟัดครับทำให้เออแมนยูก็ เกมแดนกลางก็สู้กับแมนซิตี้ได้ดีเลยทีเดียวแหละอ่าวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับแมนยูไม่ได้โดนกดอยู่ฝั่งเดียวนะฮะ คุณพานุชัยบอกว่าแมนซิตี้เกือบได้ประตูแล้วครับอ่าเล่นได้ดีมากเลยครึ่งแรกคุณชาตรีบอกว่าแมนยูครึ่งแรกเล่นได้ดีครับขยันวิ่งมากเลยอ่าคุณนัทเลสเตอร์บอกว่า อ่า แมนเชสเตอร์จะต้องมีสีแดงเท่านั้นคุณพานุชัยบอกว่าต้องเรียกความมั่นใจแมนซิตี้กลับคืนมาครับก็ครึ่งหลังแมนซิตี้คงจะต้องแบบ เน้นๆมากขึ้นนะแล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยต้องระวังแมนยูมาดักบอลให้ดีๆฮะเพราะครึ่งแรกจะเห็นว่าประมาณ สามสี่ ครั้งเนี่ยแมนยูดักบอลได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ความเร็วของแมนยูนี่ วันนี้ใช้ได้เลยนะเออขยันวิ่งสุดๆเลยวันนี้ เอ่อคุณพานุชัยบอกว่าเพิ่งเห็นคอมพานีลงสนามครับก็คอมพานีโดนใบเหลืองไปแล้วนะในครึ่งแรกก็ต้องระวังตัวดีๆนะเพราะว่ามีค่าโทษใบเหลืองอยู่ เอ่อคุณสุพจน์บอกว่าผีเดี๋ยวก็โดนครับคุณเซฟอาลีบอกว่าผมว่าดาเมียนเล่นดีครับวันนี้ถือว่ายังใช้ได้นะมาเตโอดาเมียนก็ซ้อนแอชลียังได้ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียวแหละ คุณนัทเลสเตอร์บอกว่าวูฟชอบยิงทีมใหญ่จริงๆฮะคุณเซฟอาลีบอกว่าถ้าไม่มีดาเมียนผมว่าโดนครับอ่าวันนี้ก็อย่างที่บอกฮะอุ่นใจครับมีดาเมียนยืนทางด้านขวาครับทำให้อาจารย์ยังเนี่ยยังพอที่จะ เอ่อเล่นเกมบุกได้ด้วยครับแล้วก็พอลงมาเล่นเกมรับฮะพอซ้อนลงมาซ้อนเป็นตำแหน่งวิงแบ็คขวาเนี่ยก็จะทำให้มีดาเมียนยืนซ้อนอีกทีหนึ่งก็เลยทำให้ แมนยูเนี่ยมีหลังแน่นขึ้น คุณสุพจน์บอกว่าเรือ เมื่อยอีกละเมื่อยใช่ไหมฮะเพราะว่าแมนยูนี่วันนี้แบบแหมมาดีจริงๆพานุชัยบอกว่าครึ่งหลังมาแก้เกมกันใหม่ครับคุณสุภสินบอกว่าพี่ว่าแมนยูชนะไหมครับก็ตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับแมนซิตี้เหนือกว่าอยู่นิดนึงนะฮะในจังหวะ การหาโอกาสจบสกอร์ที่ดีกว่าแมนยูนะฮะแต่ว่าแมนยูก็แสดงให้เห็นในครึ่งแรกแล้วว่าการวิ่งสู้ฟัดการ pressing สู้กับทางแมนซิตี้เลยก็ช่วยได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ คุณพัชชัยบอกว่าขอแค่แมนซิตี้นำหนึ่งศูนย์ก็พอครับแค่นี้ก็หลับสบายแล้วก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ครึ่งแรกสรุปอีกทีครับผมแมนยูกับแมนซิตี้ยังศูนย์ศูนย์นะฮะ แมนยูสู้ได้ดีเลยทีเดียวแหละอ่าแล้วก็จังหวะโอกาสในการยิงเข้ากรอบเนี่ยเป็นแมนซิตี้ที่มีโอกาสมากกว่าครับแต่ว่าก็ยังยิงไปติดทางเดวิดเดเกอานะฮะส่วนอีกคู่นึงครับผมตอนนี้เข้าสู่นาทีที่ห้าสิบหกแล้ววูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นำอาร์เซนอลอยู่ สามศูนย์ ครับเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวเรามาสรุปสถานการณ์กันใหม่นะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันนะฮะสวัสดีครับ